สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม ตอนนี้เบียร์ก็ กำลังเอารถไปล้างนะครับผมเมื่อวานนี้แบบว่า ลุยโคลนแบบโอ้โห แบบน้องเบียร์แบบอันนั้นมากเลยเปื้อนมากเลยนะครับวันนี้ก็เลย เอารถไปล้างจริงๆก็จะล้างวันนี้แหละเพราะว่า เป็นวันหยุดนะครับเป็นวันหยุดเดือนหนึ่งเบียร์จะ ล้างรถครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะในวันหยุดนะครับก็ พาน้องไปอาบน้ำก่อนนะครับ พาน้องไปอาบน้ำ เพิ่งได้ออกจากบ้านครับทุกคนนะฮะวันนี้ก็นอน พักผ่อนเต็มที่เลยนะครับวันนี้ เต็มที่เลย ครูติ๋วก็ยังมาไม่ถึงอยู่นะครับตอนนี้ประมาณบ่ายโมงแล้วนะครับผม เอารถไปล้างด้วยกันนะครับทุกคน เราออกมาจากบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีร้านประจำที่เบียร์ไปล้างอยู่นะครับทุกคน แบบร้านนี้แบบเขาล้างแบบสะอาดมากนะครับก็เลย เดี๋ยวไปล้างร้านนี้บ่อยมากนะครับ บ่อยมากเลยนะครับ วันนี้แดดทุกคนแดด ร้อน เพิ่งออกจากห้องเพิ่งออกจากบ้านนะครับ แต่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะครับยังอิ่มนะฮะอิ่มหมูกระทะเมื่อคืน ยังอิ่มอยู่เลยนะครับ กินเยอะไปหน่อยเมื่อคืนนี้นะครับ นี่เลย นี่ครับตอนนี้ก็ถึงมาแล้วนะครับผม นี่เลยรถมาล้าง ดีเลยยังไม่มีคิวขึ้นฉีดโอ้ยังมีอยู่ น่าจะรออีกยาวเลยนะครับ เอา นี่เลยถึงแล้วนะครับ นี่ก็มาถึงแล้วนะครับผมนะฮะ คิวก็ยาวนะครับผม กะรออีก สักครู่นะครับอีกคิวหนึ่ง ตรงนี้ก็ดีหน่อยนะครับมีที่นั่ง พักผ่อนด้วยนะครับทุกคน มีพัดลมด้วยนะครับแล้วก็จะนั่งตรงนี้เลย ตรงนี้มีพัดลมด้วยนะครับ อ๋อมันเอาที่ชาร์จแบตมาด้วยนะครับตรงนี้ก็สามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะครับ นี่ จะลองเสียบพัดลมดูสิ โอ้หมุนได้ด้วย นอนรอเลยนะครับอีกยาวนะครับผมนะฮะ นี่ครับบรรยากาศแล้วก็จะมี ขนมเรามากินด้วยนะครับ นอนเฝ้ารอเลยนะครับ แล้วเบียร์ก็จะ ไลฟ์สดด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันที่ไลฟ์สดเด้อ มาคุยเป็นเพื่อนหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้คิวยาวเลยนะครับ มากินด้วยกันนะครับทาโร่ บรรยากาศดีมาก รถเมล์อยู่นู่น เห็นไหมครับ นะครับ กินนี่ไปด้วย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเบียร์ล้างรถก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะไลฟ์สดนะมาคุยกันด้วยเด้อทุกคนเด้อ สวัสดีครับ